สะลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์ วันนี้ข้างในมีอะไรอัปเดตจากเดิมไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม สะลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับไปครับ ถ้าวันนี้ดู จากอัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคานะครับ ก็พอจะมองเห็น ในส่วนของการทาสีนะครับ ในส่วนของงานทาสีนะ แล้วก็ส่วนของงานบันไดนะครับ ที่ตอนนี้ เข้าใจว่าน่าจะเสร็จแล้วนะ ในส่วนของบันไดที่ขึ้นไปสู่อาคารชั้นสูงสุดนะครับ ของตัวสนามกีฬานะ บันไดน่าจะติดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือนะครับ แพนมาอีกนิดนึงก็คือตัวที่เป็นในส่วนของ scoreboard นะ ตอนนี้ก็บันไดที่ขึ้นไปหา scoreboard นี่ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ รวมถึงในสนามหลังจากที่เราเคยดูเมื่อคลิปที่แล้วว่ามีเรื่องของระบบระบายน้ำนะครับ ตอนนี้มีการปรับ ระดับนะเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของงานที่เป็น landscape นะก็คือว่าเป็นในส่วนของแนวของลู่วิ่งนะครับ ที่จะมีลู่วิ่งรอบสนามนะครับ เนื่องจากว่า สนามนี้เป็นสนามเรียกว่า sport complex นะครับของมหาวิทยาลัยก็จะมีลู่วิ่งเตรียมไว้ด้วยในสนามกีฬาครับผม ตอนนี้ในบริเวณด้านหน้านะครับของโครงการนะ ในตัวด้านหน้าของ stadium นะครับ ก็มีการเรียกว่าปรับพื้นที่นะ ตอนนี้รื้อเรื่องของรั้วเดิมที่สำหรับเป็นแผงกั้นออกหมดแล้วนะครับ ทางฝั่งโน้นจะเห็นว่ามีโรงยิมนะครับที่เราเคยเข้าไปมาทีนึงนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ ตัวอัฒจันทร์นะครับ ฝั่งมีหลังคาเป็นด้านหน้าของโครงการนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้าตอนนี้นะครับ โครงเหล็กของตัวที่จะมีแผ่น facade นะแผ่นตัวแผ่นปิดนะครับ ในส่วนของงานนะเริ่มทยอยติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เริ่มมีการทำสีนะเริ่มมีการติดนะครับ เรื่องของโครงเหล็กนะครับ แล้วก็พยายามรื้อนั่งร้านเดิมนะพยายามมีการทยอยรื้อนั่งร้านออกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ บันไดที่สำหรับเดินขึ้นนะของทุกชั้นเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ เราเคยเดินขึ้นมาทีหนึ่งนะว่าขึ้นไปชั้นสูงสุดตอนนั้นยังไม่มีบันไดนะค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นนะครับตอนนี้ จะเห็นว่าตัวของบันไดเนี่ยตอนนี้นะครับขึ้นจากชั้นล่างนะ ไปถึงชั้นสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามาหลังจากนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบันไดทางขึ้นนะจากด้านล่างครับจนถึงชั้นบนสูงสุดของสนามครับผม อย่างที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับก็คือว่าตัวในสนามเนี่ยเริ่มมีการทยอยปรับนะครับพื้นที่นะเป็น layout ในส่วนของงาน ลู่วิ่งนะครับที่จะต้องมีการติดตั้งนะอันนี้เราจะทำลู่วิ่งด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นสนามอเนกประสงค์เนาะเป็น sport complex นะครับก็จะมีลู่วิ่งนะ ตัวรอบสนามฟุตบอลด้วยนะครับตอนนี้ก็มีการปรับในส่วนของดินนะที่จะ เข้ามาทำการติดตั้งลู่วิ่งในอนาคตเป็นลู่ยางนะขนาดมาตรฐานครับผม ส่วนด้านในตอนนี้นะครับก็มีการ ทาสีนะติดในส่วนของวงกบนะครับประตูหน้าต่างด้วยนะครับทีนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการติดนะแล้วก็ทำสีนะครับระบบก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผม ข้างในก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสี รองพื้นนะน่าจะรวมถึงสีจริงด้วยนะครับน่าจะทำเสร็จไปเรียบร้อยนะครับมีในส่วนของงานระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ ไฟทางออกฉุกเฉินนะครับแล้วก็ sign exit sign ต่างๆนะครับไฟฉุกเฉินก็มาแล้วนะครับสมมตินี้ก็คือ เดินออกไปสู่สนามด้านนอกนะครับตัวภายในนี้ก็เห็นสภาพของความเป็นห้องนะครับต่างๆได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินออกไปสู่สนามด้านนอกได้ครับผม จากคลิปที่แล้วนะเราอยู่ด้านล่างข้างล่างนะครับถ่ายขึ้นมาจากข้างบนนะตอนนี้เราอยู่ชั้น2นะครับแล้วก็มองลงไปด้านล่างนะสังเกตว่าด้านล่างนี่ก็ กว้างมากๆนะครับผมในส่วนของงานด้านบนก็ สูงขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าข้างบนเป็นตัวอัฒจันทร์นะตอนนี้เราอยู่ใต้ถุนอัฒจันทร์ครับผม งานก็ค่อยๆทยอยมีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตัวลิฟต์นะก็เข้ามาติดตั้งแล้วนะครับ ในส่วนของระบบแลนนะก็มาแล้วนะครับ ที่จะเตรียมไว้เป็นระบบสื่อสารภายในอาคารครับผม ถ้าดูจากตำแหน่งนะครับ จะเห็นว่าตัวสนามเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างจากตัว โรงยิมเนเซียมมากนักนะครับ คือจะเป็นกลุ่มอาคารเนาะยิมเนเซียมหลังต่อไปคือหลังที่2หลังที่3ก็จะเยยไปทางฝั่งโน้นนะครับ จริงอยากจะบอกว่าตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งจริงๆนะของหน้าโครงการนะครับ เมื่อที่เรายืนเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของหน้า ตัว main stadium นะครับ แต่เรื่องจริงก็คือว่าตำแหน่งจริงๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าโครงการนะครับ ก็จะมีในส่วนของโรงยิมนะครับโรงยิมหลังที่1นะโรงยิมหลังที่2แล้วก็โรงยิมหลังที่3ต่อกันแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของลานจอดรถแล้วก็ลานกิจกรรมอื่นนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงกลางนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ scoreboard นะมีทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะเป็น scoreboard คู่นะครับที่แสดงผลได้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ในและก็นอกสนาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็คือตรงเนี้ยที่ยืนนะครับจะเป็นด้านหน้าของ ตัวสนามกีฬาศูนย์ Sports complex ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพากลับมาที่นี่อีกทีนะครับ ในคลิปหน้า เพราะที่นี่คือ สนามกีฬา มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม สลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ